การท่านบอกว่าท่านพร้อมแล้ว นะ ไม่ใช่ปัญหานะลูก
สวัสดีครับพวกผมมาจากวิทยาลัยเทคนิคเพชรบุรี วันนี้จะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเรื่องว่าชุดจุดหลอดฟลูออเรสเซนต์สองระบบครับ คณะผู้จัดทำได้แก่นางสาวณัฐยาอยู่ยืน นายชนาพัฒน์เริ่มนาริ นายจิรายุตีวี และกับผมนายธนพัฒน์ศรีสมบูรณ์ครับ ครูที่ปรึกษาได้แก่ครูสมศักดิ์ ครูมยุรีแก้วพันธ์ ครูนฤมลแสงอาทิตย์ และครูที่ปรึกษาพิเศษครูกิตินันท์ธานีรัตน์ครับ ความเป็นมาของการสร้างโครงงานนี้นะครับ จากที่ได้ศึกษาข้อมูลมาพบว่า ในเพชรบุรีเราเนี่ยมีจำนวนเกษตรกรที่ทำการประมงจำนวน สองพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย และมีเรือประมงพื้นบ้านจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ลำครับ โดยเรือประมงหนึ่งลำนะครับจะใช้หลอดฟลูออเรสเซนต์ขนาดต่างๆ อย่างน้อย สิบถึงยี่สิบ หลอด ราคาชุดจุดหลอดตามท้องตลาดทั่วไปของหลอด สี่สิบ วัตต์จะอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบ บาท ยี่สิบ วัตต์จะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ บาท ซึ่งค่าใช้จ่ายในการซื้อชุดจุดหลอดจะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ถึง หกพัน บาทต่อเรือหนึ่งลำครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นคือชุดจุดหลอดตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยมีราคาที่แพง และใช้ได้เฉพาะกับแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์เท่านั้น แต่ไม่สามารถใช้กับไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ได้ และยังจุดหลอดได้เพียงขนาดเดียว แล้วก็สิ้นเปลืองพลังงานมากอีกด้วยครับ แนวคิดในการแนวคิดในการสร้างโครงงานนี้นะครับ คือพวกผมตั้งใจสร้างชุดจอดช่างสร้างชุดจุดหลอดตัวนี้ขึ้นมา เพื่อให้ใช้ได้ทั้งไฟฟ้ากระแสสลับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ และไฟฟ้ากระแสตรงจากแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ นอกจากนี้ยังจุดหลอดได้ทั้ง ยี่สิบ วัตต์ และ สี่สิบ วัตต์ในตัวเดียวกันได้อีกด้วยครับ จากภาพนี่คือวงจรที่เราจะนำไปสร้างชุดจุดหลอดนะครับ โดยประสิทธิภาพของมันจะขึ้นอยู่กับการทำงานของขดลวด แอล สาม คือตรงนี้ครับ
วัตถุประสงค์และสมมติฐานมี สอง ประการ ประการแรกเพื่อหาจำนวนรอบของขดลวด แอล สาม ตัวนี้ครับ โดยมีสมมติฐานว่าที่จำนวนรอบต่างกันจะทำให้เกิดแรงดันไฟฟ้าและกระแสไฟฟ้าที่แตกต่างกัน ตัวแปรต้นคือจำนวนรอบของขดลวด แอล สาม ตัวแปรตามแรงดันและกระแสไฟฟ้าที่ผลิตได้ ตัวแปรควบคุมชนิดของขดลวดและเบอร์ของขดลวดทองแดงต้องเป็นเบอร์เดียวกันครับ ขั้นตอนการพิสูจน์สมมติฐานที่หนึ่งพันขดลวด แอล สาม ด้วยลวดเบอร์ สามสิบสอง เอ ดับเบิลยู จี เริ่มจาก สิบ รอบจนถึง สี่สิบ รอบ โดยเพิ่มขึ้นครั้งละ ห้า รอบ ต่อหม้อแปลงเข้ากับวงจรทดสอบการทำงาน วัดแรงดันและกระแสไฟฟ้าที่ผลิตได้ นำค่าที่ได้มาวิเคราะห์ครับ นี่คือกราฟผลการเปรียบเทียบแรงดันไฟฟ้าและกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำที่เกิดขึ้นนะครับ เมื่อเราพันขดลวด แอล สาม ที่จำนวน ยี่สิบห้า รอบ พบว่าชุดจุดหลอดของเราสามารถผลิตแรงดันไฟฟ้าได้สูงสุด สองร้อยสามสิบ โวลต์ และกินกระแสไฟฟ้าต่ำสุด หนึ่งจุดห้า แอมแปร์ สรุปได้ว่าที่จำนวน ยี่สิบห้ารอบ ชุดจุดหลอดของเรามีประสิทธิภาพสูงที่สุด โดยจะเกิดแรงดันไฟฟ้าสูงครับ และใช้กระแสไฟฟ้าในการจุดหลอดต่ำครับ เมื่อเราทราบจำนวนรอบของขดลวด แอล สาม แล้วนะครับ เราจึงนำมาสร้างโดยการพันขดลวด แอล สาม ด้วยที่ ยี่สิบห้ารอบ บนแกนหม้อแปลงแบบ อี ไอ ครับ ประกอบวงจร อาร์ แอล ซี ประกอบอุปกรณ์ลงบนกล่องและทดสอบการทำงานครับ นี่คือรูปชุดจุดหลอดฟลูออเรสเซนต์สองระบบที่พวกเราสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ โดยจะมีราคา สี่ร้อยแปดสิบ บาทต่อหนึ่งตัวครับ
หลังจากที่เราสร้างชุดจุดหลอดฟลูออเรสเซนต์ของเราเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ เราจะนำมาเปรียบเทียบการประหยัดพลังงานของชุดจุดหลอดทั้งสองชนิด ตามวัตถุประสงค์ข้อที่สองของเราค่ะ โดยมีสมมติฐานว่าชุดจุดหลอดทั้งสองชนิดจะใช้พลังงานไฟฟ้าที่แตกต่างกัน ตัวแปรต้นคือชุดจุดหลอดทั้งสองชนิด ตัวแปรตามคือกระแสไฟฟ้าที่เราอ่านได้จากแคมมิเตอร์ ตัวแปรควบคุมคือเครื่องวัดไฟฟ้าต้องเป็นตัวเดียวกัน และทดสอบในสภาพแวดล้อมเดียวกันค่ะ โดยมีขั้นตอนการพิสูจน์สมมติฐานคือ การต่อวงจรเข้ากับหลอดขนาด ยี่สิบ วัตต์และ สี่สิบ วัตต์ วัดค่ากระแสไฟฟ้าตั้งแต่ แปด นาฬิกาถึง สิบเจ็ด นาฬิกา โดยบันทึกค่าทุกๆ หนึ่งชั่วโมงค่ะ จากนั้นเราจะนำค่ากระแสไฟฟ้าที่ได้มาหาค่าเฉลี่ยและเปรียบเทียบกันค่ะ โดยผลการเปรียบเทียบการประหยัดพลังงานของหลอดขนาด ยี่สิบ วัตต์ จากกราฟเราจะเห็นได้ว่าชุดจุดหลอดที่เราสร้างขึ้นใช้กระแสน้อยกว่า ศูนย์จุดเจ็ดหก แอมแปร์ หรือประหยัดพลังงานได้มากกว่า สี่สิบสองจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และผลการเปรียบเทียบการประหยัดพลังงานของหลอดขนาด สี่สิบ วัตต์ จากกราฟเราจะเห็นได้ว่าชุดจุดหลอดที่เราสร้างขึ้นใช้กระแสน้อยกว่า สองจุดสี่สี่ แอมแปร์ หรือประหยัดพลังงานได้มากกว่า หกสิบจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ และประโยชน์ที่เราได้รับจากโครงงานนี้นะคะ คือชุดจุดหลอดฟลูออเรสเซนต์ของเรานั้นมีราคาที่ถูกกว่า และมีประสิทธิภาพสูงกว่าค่ะ แถมยังจุดหลอดได้ทั้งขนาด ยี่สิบ วัตต์และ สี่สิบ วัตต์ได้ในตัวเดียวกัน สามารถใช้กับแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ได้ และไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ได้ค่ะ และสามารถลดค่าใช้จ่ายในการชาร์จแบตเตอรี่ได้ค่ะ สามารถนำไปใช้กับเรือประมงตามชายฝั่ง หรือสถานที่ที่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงได้ และสามารถใช้กับระบบโซลาร์เซลล์อีกด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะ ชุดจุดหลอดฟลูออเรสเซนต์ของเรานะคะ ได้รับการตรวจสอบมาตรฐานจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดเพชรบุรีค่ะ และวิศวกรของห้างหุ้นส่วนจำกัด พี เอฟ อี ค่ะ ว่าชุดจุดหลอดของเรานั้นผ่านมาตรฐานและสามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัยค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใช้เวลาไป ห้านาทีจุดศูนย์สาม วินาทีครับ
โอเคครับ ก็ขออนุญาตถามเลยแล้วกันนะครับ ก็ไอ้ตรงชุดจุดหลอดของเราเนี่ย เราก็เคลมว่ามันช่วยประหยัดพลังงานไฟฟ้าเนาะ คือสิ่งที่ผม question น่ะก็คือตกลงไอ้เรื่องความสว่างมันเท่ากันไหม เราเรามีเช็คยังไงไหม
เท่ากันแล้วครับ เราได้ทดสอบโดยการวัดที่แผนกแล้วครับ โดยปกติแล้วหลอดฟลูออเรสเซนต์จะมีความสว่างของหลอดขนาด สี่สิบ วัตต์อยู่ที่ สามพันสามร้อยห้าสิบ ลูเมนครับหลอดขนาด
อืม
ยี่สิบ วัตต์จะมีความสว่างอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ลูเมนครับ
อืม
ซึ่งเราวัดแล้วมีความสว่างใกล้เคียงกันครับ
ใกล้เคียงนี่คือยังไง
ใกล้เคียงก็คือยี่สิบวัตต์มีความสว่างน้อยกว่า
ห่างกันสักกี่เปอร์เซ็นต์
หนึ่ง ลูเมนครับ แต่หลอดขนาด สี่สิบ วัตต์มีความสว่างมากกว่า สี่สิบ ลูเมนครับ
อืมโอเคเพราะฉะนั้นก็ถือว่าประหยัดพลังงานไฟฟ้าเนาะไอ้ที่ประหยัดนี่คือมันใช้ตลอดเวลาเลยใช่ปะเวลาที่เปิดนานแค่ไหนก็ประหยัดตามเวลาที่ operate อย่างนั้นใช่ไหมครับหรือว่ามันเป็นตอนสตาร์ทนะผมฟังแล้วงงๆนี่คือตลอดเวลาที่เปิดเลยใช่ปะ
ใช่ค่ะ ตลอดเวลาที่เรา ใช่ค่ะ ตลอดเวลาที่เราเปิดเลยค่ะ โดยตามวัตถุประสงค์ข้อที่สองของเราเราก็ได้เปรียบเทียบค่ะ ว่าเราเปิดตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ แล้วเราก็บันทึกค่าทุกๆหนึ่งชั่วโมงค่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นชุดจุหลอดของเราหรือว่าชุดจุหลอดตามท้องตลาดเนี่ย ก็จะเกิดกำลังไฟฟ้าสูญเสียค่ะ เวลาเราเปิดใช้งานไปนานๆนี้ค่ะ
คือคือถ้าผลเป็นอย่างนี้จริงๆนะผมว่าเราควรจะต้องขยายผลนะคือมันประหยัดก็เป็นสิ่งที่ดีนะมีมีแนวทางตรงนี้ไหมว่าจะขยายผลให้ไปใช้ประโยชน์ได้เยอะๆยังไงเพราะว่าก็ใช้กันเยอะแยะอะใช่ป่ะหลอดฟลูออเรสเซนต์นะเนาะมีมีไอเดียยังไงบ้างครับ
ก็สามารถนำไปใช้ได้หลากหลายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตามเรือประมงหรือว่าถ้าเอาไปใช้ในที่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงมันก็ประหยัดพลังงานได้มากกว่าอยู่แล้วครับ
จะใช้ไฟบ้านได้ไหม
อะไรนะครับ
ใช้ใช้กับระบบในบ้านอะไรพวกเนี้ย
ไฟบ้าน ใช้ได้ครับ
อืมคือถ้ามันประหยัดอย่างนี้ผมว่าเราควรจะต้องป่าวประกาศเยอะกว่านี้เนาะนะฮะฝากฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมถ้างั้นก็หมดเวลานะครับครับผมครับก็ขอเรียนเชิญทีมต่อไปนะครับก็คือทีมที่สิบหกนะครับการศึกษาระยะเวลาที่เหมาะสมในการทอดผลิตภัณฑ์เห็ดฟางทอดกรอบจาก